คือถ้าเดินตั้งหน้าตั้งตาเดินก็อาจจะเหมือนที่ป้าบอกไงทางที่ดีก็คือต้องเตรียมเสื้อมาสำหรับ เปลี่ยนก่อนที่จะขึ้นรถไฟไปไม่งั้นก็จะเหม็นเหงื่อกัน นี่ถึงแล้ว สถานีรถไฟ
Alright, alright. Okay, okay, okay. Alright, alright, alright. Okay,
คุณที่มันเยิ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 น
เอโค เอโค ตอนนี้เรากำลังจะเดินกลับไปที่สถานีรถไฟ เดี๋ยวจะถ่ายจนถึงสถานีรถไฟเลยดูซิจะใช้เวลาเท่าไหร่ ป้าบอกสิบนาที ผู้ร่วมชะตากรรมทุกคลิป ไปถ่ายไปจะได้เห็นว่า ทางมันเป็นยังไง เราออกมาเมื่อกี้กี่โมงแล้วพี่ อะตอนนี้
อะไรนะหกแปดโมงสี่สิบกว่า สี่สิบหกนาที สี่สิบห้าอ่ะ
แปดโมงสี่สิบห้านาที
เดินมาได้สามนาทีก่อน เปิดแล้วใช่ไหมกันสั่น
เปิดแล้วจ้ะ ลำปางลำพูน
เสื้อเดี๋ยวให้เปลี่ยนใช่ป่ะ
ใช่ ขับชิลมากอะ มือเดียวด้วยอะ ถ้าเป็นเรานี่ เกรงนะเนี่ยทางลงเนี่ย
ทางนี้ไปไหนเนี่ย
ลำปาง
นั่งรถมานี่ แล้วยังอยู่ต่อนี้ไปครับ ผมเป็นคนเดินต่อ
ตอนนี้กำลังซ้ำรอยเดิมอยู่ เก่งขา
น้องคนนั้นก็ลงมาแล้วใช่ไหม
น้องคนนั้นเห็นนั่งอยู่ที่อุทยานอ่ะ
ยังไม่ลง
ไม่รู้เหมือนกัน อ๋อน้องคนที่ลงรถไฟเหรอ ไม่อยู่แล้วนะไปแล้ว
ที่มากับเมื่อวานนี้
เออเออไม่เห็นไม่เห็น
เมื่อวานนี้เห็นไหม เอ้ยเมื่อเช้าเห็นไม่ใช่เหรอไม่ใช่ใช่
ไม่ใช่คนละคน เมื่อเช้าที่เห็นคือคนที่เดินขึ้น ขึ้นเขาคนสุดท้ายอ่ะผู้หญิงน่ารักน่ารักอ่ะ อันนี้น่าจะเป็นต้นไทรละพี่
มา
อืม เราต้องเดินอ้อมฝั่งนี้เหรอ
ก็แบบนี้ต้องเข้าทางนั้นครับ ป้าเขาน่าจะตรงนี้รอสิบนาที
ฮะ
ป้าเขาน่าจะตรงนี้รอสิบนาที ใช่ไหม
แต่เราไปทางนี้ไง เนี่ยที่มันเป็น ตะไคร่แบบเนี้ยเขียวๆอ่ะ
ทำไม
กลัวลื่น
มอส
อืมแต่วันนี้รู้สึกว่าไม่ค่อยชื้นเท่าไหร่นะ
อืมเมื่อวานคืน
เมื่อวานชื้นที่เราขึ้นมา ตกลงมันคือ ตะไคร่หรือหรือมอสมอสใช่ไหม เพราะว่ามันต้องเขียว ทั้งปีอย่างนี้แหละ เพราะว่าป่ามันเยอะ เนี่ยไปทางไหนก็เจอมะระเนี่ย มะระ มะระเยอะมาก นี่เฟิร์นเฟิร์นเหมือนที่ปลูกที่บ้านเราอะเฟิร์นปะไม่ใช่ใช่ไหม
ต้นอะไร
ไม่รู้เหมือนเฟิร์นเลย
ไม่ใช่คนละเฟิร์นหรือเปล่าแต่อันนี้ก็เฟิร์นนั่นแหละแต่ไม่รู้เฟิร์นอะไร
หืม
อันนี้ต้นสักป่ะ
เออ ตอนนี้เราเดินมาได้ห่างจากที่อุทยาน สี่ร้อย เมตรแล้วไปเดินต่อ สงสัยน้องคนนั้นลงไปแล้วล่ะ โลว่าน้องคนนั้นคงเดินไปแล้วล่ะ วันนี้รู้สึกหนึบกว่าเมื่อวาน เมื่อวานเดินก้าวต้องระวังอ่ะลื่น
อันนี้ไม่ค่อยลื่นใช่ไหม
อ่า วันนี้หนึบกว่า
ระวังชื้นกว่าว่าฝนเพิ่งตกไปมั้ง
เออใช่ใช่น่าจะ
ใช่ป่ะ
น่าจะอย่างนั้น
แต่วันนี้ที่เรามาอยู่ฝนไม่ตกเลยใช่ป่ะ
เออ เมื่อวานนึกว่าฝนจะตกตอนอยู่บน บนดอย
มืดๆสักพักหนึ่งเขาแดดมา
<laughs> แดดมาพอไปถึงข้างบนแดดจ้าเลยทีเดียว พูดถึงถ้าผู้หญิงมาคนเดียวก็ไปถึง ตรงที่อุทยานก็พอแล้ว ขึ้นไปข้างบนก็ มันไม่สะดวก แต่บางคนก็อาจจะชอบ
ถ้าเรามาคนเดียว
มาคนเดียวก็อยู่แค่อุทยานแต่เดินขึ้นไปเที่ยวแล้วก็เดินลงมานอนตรง ลานชมดาว
เดินขึ้นไปเที่ยวที่ไหนถึงไหนถ้าเราไป
ถึงยอสอง
สมมุติอะฮะ
ยิงยอสอง เอยอาจจะเดินไปเรื่อยๆถ้ามีเพื่อนนะ
ยอสอง ยอสี่ก็ได้ใช่
อ่า แต่เมื่อยมากเลย
ต้องถ้าไม่แบกอะไรไปพี่ว่าสะดวกกว่า จริงป่ะ
อ่าโอ้ย
มดเดินเป็นกระปุ่ม
เดินกันเรียบร้อยมาก โอเค หกร้อยเมตรแล้ว แต่มันมีท้ายขบวนใช่ไหมพี่ เนี่ย เนี่ยท้ายขบวน ไม่มีแล้ว
ใช่
เหมือนกำลังอพยพไปไหนเพราะว่ามันมีแค่นี้ มีแค่นี้ นี่นี่ คาบไข่ มันจะตก นี่อันนี้คือต้นขบวน นี่คือท้ายขบวน ไปต่อ อันนี้เราห่างจาก อ๋อหกร้อยเมตรคือตรงนี้ อ๋ออีกหกร้อยเมตรถึง ไป
มันมีที่นี่ มีแต่จะเล่นแล้วนะ
หืม
มีแต่จะเล่นแล้ว
อืม พ้นตรงนี้ก็เป็นบันไดแล้วใช่ไหม
น่าจะอย่างนั้น ต้นไหนดูนะ
ไม่รู้
แปดร้อยเมตร
ที่ทำการอุทยาน แปดร้อย เมตร นั่นแสดงว่าอีก ห้าร้อย เมตร ก็จะถึงสถานีรถไฟ ถูกต้องไหม อุ้ยแม่แม่แม่เกือบหล่น เกือบเหยียบพลาด
เหยียบเลย
บันไดพลาด โอ้ยโอ้ย โอ้ย ก็จะล้มซะแล้ว ว้าว อันนี้เท่ากับ ถึงแล้ว เราเห็นแล้ว สถานีรถไฟ สิบตอนนี้สิบหกนาทีค่ะ
ฝากของสี่นาที
อ้าว ก็ไม่ทิ้งของป้านะ เมื่อกี้เราก็แวะถ่ายรูปด้วยไง คือถ้าเดินตั้งหน้าตั้งตาเดินก็อาจจะสิบนาทีเหมือนที่ป้าบอกไง
ป้าไม่แวะไงป้าเดินอย่างเดียว
<laughs> เออ เนี่ย ที่ขุนตาลมี มะระ เยอะแยะ บนเขายังมีอ่ะ เนี่ย เต็มเลย พอได้เหงื่อพอได้เหงื่อ ก็ห้องน้ำ <laughs> เปลี่ยนเสื้อนะคะ ใครที่จะเดินกลับจาก ที่ทำการอุทยาน ขุนตาลนะคะลงมาที่สถานีรถไฟใช้เวลาโดยประมาณ ของเราจับได้อยู่ที่ ประมาณยี่สิบนาทีนะคะ เพราะว่าเราแวะถ่าย รูปข้างทาง มาเรื่อยๆ แต่ถ้าเดินอย่างเดียวก็น่าจะสิบ กว่านาทีหน่อยๆก็ถึงแล้ว ตอนนี้ก็มีเหงื่อออก ทางที่ดีก็คือต้องเตรียมเสื้อมาสำหรับ เปลี่ยนก่อนที่จะขึ้นรถไฟ เดี๋ยวล้างเนื้อล้างตัวเปลี่ยนเสื้อผ้า แล้วก็ค่อยขึ้นรถไฟไม่งั้นก็จะเหม็นเหงื่อกัน นี่ถึงแล้ว สถานีรถไฟ ข้างล่าง ส่วนทางนี้เป็นทางขึ้นไปวัด โครงการพุทธอุทยาน ยังไม่เป็นวัดใช่ไหม ถ้าอย่างเงี้ย อ๋อวัดขุนตาลทางบริเวณวัดขุนตาลก็คือขึ้นไปทางนี้ทางพญานาค ถ้าลงมาเร็วก็ขึ้นไปชมวัดข้างบนได้
อืม เขาน่ามากางเต็นท์ไหม
หืม
เขาน่ามากางเต็นท์
ได้
ก็นอนตรงนั้นแหละแต่เรา จำดำไม่ต้องมายอสองได้
โอเค
แล้วก็เดินขึ้นไปเล่น
เดินขึ้นไปเล่นนะ
ยอสองไม่ค่อยมีวิวอะ
เออ
เดินไป
ก็ได้บรรยากาศป่าไง
แล้ว
เออยี่สิบนาทีพอดีเลยยี่สิบนาทีสามสิบแปดวิ ถึงแล้ว